ครับ พวกเรามาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี จากหัวข้อนี้นะครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กสื่อออนไลน์ไม่ทำร้ายกัน
เพราะสื่อออนไลน์สามารถให้ความรู้เกี่ยวกับการศึกษา การทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราได้ด้วยครับ
ไวมันเท่าทันสื่อนะครับ ปัจจุบันสื่อออนไลน์หรือหรือจะสื่อต่างๆเข้าถึงวัยรุ่นได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็น Facebook
อ่า Instagram
Twitter
WhatsApp
อ่าพอกันแค่นี้ก่อน สื่อเหล่านี้เข้าถึงเราง่ายมาก เพราะนั้นเราจะต้องมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีก่อนที่จะรับสื่อนั้นเข้ามาครับ
แล้วก็นะครับในสื่อต่างๆเนี่ยคำว่าวัยมันก็คือพวกเราใช่ไหมฮะก็คือเวลาสื่อต่างๆเข้ามาเราควรจะเท่าทัน ไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เกี่ยวกับสื่อลามกอนาจารสื่อที่หวังผลประโยชน์อย่างอื่น อย่างเช่นหวังเงินหวังนั่นหวังนี่ที่เป็นมิจฉาชีพขายตรง ซึ่งเราต้องระวังมากๆครับ เวลาทำอะไรก็ควรจะคิดดีๆ คิดสักหน่อยก่อนโพสต์ครับ
สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่คิดว่าการโทรป่วนของท่านนะครับ เป็นความสนุกเป็นความเออที่ท่านคิดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนหยุดเถอะนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้พฤติกรรมของคุณนะครับ เสื่อมลงในด้านที่ไม่ดีอย่างที่เช่นครับ
เช่นนะครับการโทรป่วนสถานีตำรวจนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับหรือว่าสถานโรงพยาบาลนะครับหนึ่งหกเก้านะครับซึ่งอาจจะมีคนที่เดือดร้อนนะครับจริงๆที่รอรับความช่วยเหลืออยู่นะครับ ซึ่งคนคุณนะครับโทรไปป่วนอย่างนั้นนะครับเขาก็จะแบบยังไงล่ะครับรีบไปช่วยแต่ว่ามันไม่มีเหตุการณ์ที่คุณได้พูดมานะครับ ก็แบบหลอกลวงอะไรแบบนี้นะครับ
อ่าและก็ขอในหน้าที่นี้ด้วยนะครับสำหรับการโทรป่วนของท่านจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงลงในด้านที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนหยุดขอบคุณครับ
มือถือไม่ใช่อวัยวะปิดเครื่องบ้างนะอย่าโทรหลาย เห็นด้วยกับข้อความนี้ค่ะ เพราะว่ามือถือเราควรจะใช้ในสิ่งที่จำเป็น อย่างเช่นโทรหาพ่อแม่ค่ะ
และเราก็ต้องสนใจคนรอบข้างบ้างนะคะ ไม่ใช่สนใจแต่โทรศัพท์ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาจากโรงเรียนสว่างวีระวงศ์นะคะ ข้อความนี้ก็เห็นด้วยนะคะ ไม่ไลค์ไม่แชร์สื่อที่แย่ไม่สร้างสรรค์ คือไม่ควรไลค์ไม่ไม่ควรไลค์ไม่ควรแชร์สื่อที่ไม่ดีมันอาจทำเป็นภัยต่อตัวเราค่ะ
ก็อาจจะผิดพรบคอมพิวเตอร์ ผิดกฎหมายทำให้เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่นด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พวกเรา
โรงเรียนปทุมพิทยาคมค่ะ ค่ะสำหรับความรู้สึกของพวกเรานะคะสำหรับสื่อที่ไม่ดีนะคะ พวกเราไม่ควรที่จะกดไลค์กดแชร์สื่อไม่ที่ไม่ดีนะคะ ที่เป็นสื่อลามกอนาจารสื่อต่อยตบตีกันนะคะ จะทำให้เยาวชนรุ่นรุ่นหลังนะคะทำตามพวกเราค่ะ
สวัสดีค่ะ รักพ่อแม่ไม่แคร์สื่อนะคะคำคำนี้ดิฉันก็เห็นด้วยค่ะ การที่เราเป็นลูกที่ดีไม่เกเรตั้งใจเรียน ใส่ใจดูแลท่านแค่นี้ ก็เป็นการตอบแทนบุญคุณท่านอีกอย่างหนึ่งแล้วค่ะ
ครับผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับการรักพ่อแม่ไม่แคร์สื่อนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องแชร์ให้คนอื่นได้รู้นะครับ คือเราทำความดีให้พ่อแม่ภูมิใจ ไม่ทำให้ พ่อแม่เสียใจเท่านั้นก็พอแล้วครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนวิจิตรพิทยา วันนี้เราจะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหัวข้อที่มีชื่อว่ามิตรภาพสร้างนานเมื่อวานสื่อทำพัง ผมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับหัวข้อนี้ว่า การที่เราคบกันมานานนั้น เราอาจทำให้เราแตกแยกกันได้ ถ้าเมื่อเรารับฟังข่าวสารหรือการกรองข่าวสาร โดยไม่ใช้สติ
และผมก็มีความคิดเห็นว่า เราควรรับฟังข่าวสารด้วยความมีสติ ความรอบคอบ และไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินเพื่อสร้างมิตรภาพครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนอุบลราชธานีศรีวนาลัยครับ สื่อที่ได้นะครับ สื่อไม่ดีบาปมาก ผมเห็นด้วย ที่สื่อที่มาจากโลกออนไลน์ สื่อที่ทำให้เสื่อมเสียพระมหากษัตริย์ที่ดูหมิ่น
ดังนั้นก็ อย่าไปกดไลค์กดแชร์เพิ่มเติมขึ้นนะครับ เพราะมันจะทำให้ เพราะมันจะอาจทำให้เป็นบาปแก่ตัวเองมากขึ้นก็ได้ครับ